ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราพบกันนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะคุณครูผู้สอนนะคะก็คือนะคะคุณครูสมส่วนใจดีนะคะ สอนในวิชาการงานอาชีพนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเรียนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆพร้อมจะฟังคุณครูยังคะ เด็กๆพร้อมแล้วค่ะเด็กๆนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงไหมคะ ตรงไหมคะ ตรงไหมครับ ตรงไหมครับอ๋อเด็กๆทุกคนนั่งตัวตรงเลยใช่ไหมคะทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่าน เพลงให้เด็กฟัง ก่อนหนึ่งเที่ยวนะคะเราก็จะให้เด็กๆนะคะ เราอ่านตามคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านให้เด็กฟังก่อนหรือพูดให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาคอยหง นาคอยหง นาคอยหง ให้ส่งคอยเปียก ให้ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง โอ้แมงอีหยัง แมงจีนุนแมงจีนุน ใต้ต้นหมักเขียบ ต้นหมักเขียบ ต้นหมักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอย เต้นกับคอย เต้นกับคอย เด็กๆนะคะเมื่อกี้คุณครูอ่านเด็กฟังใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็ก พูดตามคุณครูนะคะเด็กๆพร้อมไหมยังคะเด็กๆพร้อมแล้วเนาะเด็กๆพร้อมแล้วเอาพร้อม พร้อมพูดตามคุณครูนะคะ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาคอยหง นาคอยหง นาคอยหง ให้ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง โอ้แมงอีหยัง แมงจีนุน แมงจีนุน ใต้ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอย เต้นกับคอย เต้นกับคอย เด็กๆดูนะคะดูเพลง เพลงฝนเทลงมาเด็กๆเคยฟังไหมคะสมัยอนุบาล เด็กๆเคยฟังเลยใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันใส่ทำนองเลยนะคะเด็กๆเด็กๆคงจะเคยร้องสมัยอยู่อนุบาลแล้วเนาะเด็กๆทุกคนเคยร้องเด็กๆเคยร้องแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเคยร้องแล้วเพลงนี้นะคะเกี่ยวกับ ฤดูฝนใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูนะคะนำมาเด็กๆมาร้องเพราะเด็กๆอยู่ป หนึ่งลองมาร้องทวนสิคะ ลองที่ว่าเด็กทบทวนว่าตอนอยู่อนุบาลสามร้องเก่งแล้วตอนขึ้นมาอยู่ป หนึ่งเด็กๆจะร้องได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาใส่ทำนองเลยนะคะ อ่าเริ่มสามสี่ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง โอ้แมงอีหยังแมงจีนุนแมงจีนุนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอยเคยร้องไหมคะเด็กๆเคยร้องแล้วเนาะทีนี้เรามาดูความหมายนะคะดูคำว่าค่อยนะคะ ดูคำว่าค่อยคือตัวฉันค่ะคือตัวฉันนะคะ ตัวฉันนะคะอ่านะ คือตัวฉันส่งส่งคือกางเกงนะคะคือกางเกงเด็กบางคนนะคะอันนี้คือภาษา ภาษาถิ่นนะคะคือภาษาอีสานเด็กบางคนไม่รู้จักนะคะเพราะเราเป็นคนไทยภาคกลางใช่ไหมคะเด็กๆไม่รู้ ว่าคำว่าข่อยแปลว่าข่อยคือตัวฉันเองส่งก็คือกางเกงเสื้อก็คือเสื้อของเรานี่แหละค่ะ แมงตับเต่าเด็กๆรู้จักแมงตับเต่าไหมคะแมงตับเต่าก็เป็นสัตว์ปีกใช่ไหมคะตัวสีแดงๆมีจุดดำๆเขาเรียกแมงตับเต่านะคะ อ่าโอ้แมงอีหยังเด็กๆแมงอีหยังอีหยังคือแปลว่าอะไรนะคะแมงอะไรนะคะ แมงอีนุนแมงอีนุนก็เป็นสัตว์ปีกนะคะเป็นสัตว์ปีกเด็กๆคงไม่ค่อยรู้จักนะคะ ต่อไปต้นบักเขียบเด็กๆรู้จักต้นบักเขียบไหมคะ ต้นบักเขียบภาษาอีสานหรือภาษาถิ่นนะคะก็เรียกว่าต้นน้อยนานะคะ ต้นน้อยนานะคะต่อไปก็ไม่มีคำอื่นแล้วนะคะมีคำว่าค่อยคือตัวฉันเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ได้พาเด็กๆนะคะร้องเพลงฝนเทลงมาแล้วนะคะนี่เรามาดูเข้าบทเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเข้าบทเรียนเลย เขาบอกว่าการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลดูสิคะการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลเราจะแต่งแบบไหนคะฤดูกาลดูสิ เขาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย จะมีสามฤดู สับเปลี่ยนกันไปนะคะก็คือฤดูร้อน ฤดูหนาวฤดูฝนนะคะประเทศไทยเรานะคะมีสามฤดูนะคะก็จะสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่คุณครูให้เด็กรู้จักฤดูร้อนก่อนนะคะฤดูร้อนอากาศจะร้อนควรเลือกเสื้อผ้าที่มีเนื้อบางอากาศถ่ายเทได้สะดวก เสื้อตัวหลวมสวมใส่สบายเช่นเสื้อคอกลมไม่มีแขนหรือเสื้อแขนสั้นหรือเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นใช่ไหมคะเขาบอกว่าฤดูน่ะฤดูร้อนเนี่ย เราก็ควรที่สวมใส่เสื้อที่ใส่สบาย เป็นแขนสั้นกางเกงขาสั้นเป็นเสื้อที่หลวม ทำงานคล่องแคล่วนะคะเหงื่อเราก็ ไม่ไหล ถ้าเราใส่เสื้อหนาเกินไปนะคะมันไม่พอดีกับตัวนะคะเด็กๆก็เกิดการเคลื่อนไหวยากนะคะเขาต้องบอกว่าฤดูร้อนเนี่ยควรใส่เสื้อผ้าที่ หลวมใส่สบายเช่นเสื้อคอกลมไม่มีแขนเป็นเสื้อแขนสั้นหรือเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นนะคะ ดูสิคะเราดูต่อไป ดูสิคะดูชุด ดูชุดค่ะชุด ที่ใส่ในฤดูร้อนใช่ไหมคะเมื่อกี้เขาบอกว่า ใส่เสื้อกล้ามหรือกางเกงขาสั้นนะคะ เห็นไหมเด็กผู้ชายคนนี้ อารมณ์ดีมากเลยค่ะเพราะได้พอเจอฤดูร้อนใส่เสื้อตามที่ถูกต้องที่ใส่สบายเด็กๆคนที่อารมณ์ดีมากเลยนะคะต่อไป ฤดูฤดูอะไรเอ่ยเมื่อกี้คุณครูพูดถึงฤดูร้อนแล้วใช่ไหมคะต่อไปฤดู ฤดูฝน ฤดูฝนมักจะมีฝนตกเกือบทุกวัน ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านในขณะที่ฝนตก ก็ควรสวมเสื้อกันฝนหรือกางร่มเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าหรือร่างกายเปียกฝนเพราะถ้าเปียกฝนหรือสวมใส่เสื้อผ้าที่เปียกชื้นนานๆอาจจะทำให้ไม่สบายและเป็นไข้หวัดได้ เด็กๆเขาบอกว่าถ้าเด็กๆเจอฤดูฝนแล้วเด็กๆจะมาโรงเรียนใช่ไหมคะตอนเช้าเด็กๆมาโรงเรียนเจ็ดโมงเช้าฝนกำลังตกเลยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะก็เตรียมเสื้อกันฝนให้ หรือร่มให้นะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะ ป้องกันฝนถ้าเด็กๆเจอฝนนานๆร่างกายของเด็กๆนะคะก็เกิดการเปียกชื้นได้ก็เป็นการไม่สบายหรือเป็นไข้หวัดได้เมื่อเด็กๆไม่สบายเมื่อเจอฝนแล้วนะคะเด็กๆก็ไม่สามารถมาโรงเรียนได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนทันเพื่อนได้เพราะเด็กไม่สบายเกิดพักผ่อนอยู่บ้าน หลายวันนะคะเด็กก็เรียนไม่ทันเพื่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะถ้าเจอฤดูฝนเด็กๆก็เตรียม เสื้อกันฝนหรือร่มนะคะเพื่อป้องกันปกปิดฝนเพื่อไม่ให้ ละอองฝนถูกร่างกายของเรานะคะก็เกิดการไม่สบายหรือเป็นไข้หวัดได้นะคะ ดูการแต่งกายนะคะฤดูฝนว่าเราควรจะแต่งแบบไหนนะคะ ดูสิคะ ฤดูฝนเอ๊ะเขาบอกว่ามีเด็กสองคน ผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมคะจับมือกันเมื่อเจอฝนเด็กๆก็ควรไงคะกางร่มเพื่อป้องกันฝุ่นละอองฝุ่น เพื่อป้องกันละอองฝนเข้าร่างกายของเราใช่ไหมคะต่อไปรูปที่สองเป็นเด็กผู้หญิงใส่อะไรเอ่ยใส่เสื้อกันฝนใช่ไหมคะเด็กๆใส่เสื้อกันฝนเพื่อป้องกันเช่นกันค่ะ ไอฝนหรือละอองฝนละอองน้ำเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะเพื่อไม่เกิด การเปียกชื้นไปนานๆนะคะถ้าเปียกชื้นไปนานๆก็ทำให้ไงคะเกิดการเป็นไข้หวัดหรือเจ็บป่วยได้นะคะต่อไปค่ะเมื่อกี้คุณครูได้พูดถึงฤดูอะไรแล้วนะคะฤดูร้อนการแต่งกายที่เหมาะสมฤดูร้อนการแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูฝนต่อไปค่ะฤดูฤดูหนาว ฤดูหนาวเขาบอกว่า อากาศจะเย็นกว่าปกติควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มี ผ้าหนาและปกปิดร่างกายให้มากที่สุดเช่นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถ้าอากาศหนาวเย็นมากควรสวมเสื้อกันหนาวทับอีกชั้นหนึ่งและอาจใช้เครื่องแต่งกายเช่น ผ้าพันคอ ถุงมือถุงเท้า เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเด็กๆเจออากาศหนาวใช่ไหมคะอากาศหนาวเนี่ย จะมีช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะคะเป็นอากาศหนาวนะคะเด็กๆจะสังเกตว่านะคะเมื่ออากาศหนาวนะคะเพื่อนของเรานะคะก็สวมเสื้อที่หนานะคะสวมเสื้อที่หนา เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะให้ปรับสภาพอุณหภูมิของร่างกายนะคะเกิดความอบอุ่นนะคะถ้าร่างกายของเราไม่เกิดความอบอุ่นนะคะก็ไม่สบายได้เมื่อเด็กๆเจออากาศหนาวนะคะเด็กๆก็ควรยังไงคะ สวมเสื้อผ้าที่หนา เพื่อปกปิดร่างกายใช่ไหมคะให้มากที่สุด ก็คือสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวถ้าอากาศหนาวเย็นมากนะคะเราก็ช่วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ไปซื้อเสื้อกันหนาวนะคะ มาให้เด็กๆนะคะเพื่อ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายมากขึ้นนะคะยังให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายไม่มากพอนะคะก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ซื้อ ผ้าพันคอ ถุงมือถุงเท้านะคะเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะ นี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า การแต่งกายให้สม กับฤดูต่างๆนะคะเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการแต่งกายในฤดูร้อนควรเป็นยังไงคะเด็กๆดูสิ การแต่งกายให้สมกับฤดูร้อนคือทำไงคะ บอกว่าต้องใส่เสื้อไงเอ่ยใส่เสื้อคอกลม ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น หรือเสื้อกล้ามนะคะหรือเสื้อหลวมๆใช่ไหมคะ นี่ใส่เสื้อผ้าในฤดูร้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูรูปภาพย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะเห็นไหม เด็กๆเห็นไหม อารมณ์ดีเช่นเดิมเลยใช่ไหมคะเมื่อได้ใส่เสื้อผ้าที่ถูกใจเหมาะสมกับฤดูแล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาดู ฤดูฝนเมื่อกี้บอกว่าฤดูฝนถ้าเด็กๆเจอฤดูฝนเนี่ย จะมีช่วง เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะคะฤดูฝนนะคะ มันจะเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะเมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเด็กๆก็ต้องเป็นยังไงคะ ก็ต้องมีเสื้อกันฝน ใส่กระเป๋ามาด้วยหรือมีร่มมาด้วย ถ้าตอนเช้าอากาศครึ้ม ฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะฝนมาตกตอนบ่ายเด็กๆจะกลับบ้านพอดีเลยเด็กๆก็มีอุปกรณ์กันฝนมาก็คือร่ม หรือเสื้อกันฝนนะคะเด็กก็สามารถกลับบ้าน ด้วยความ ปลอดภัยนะคะ ก็คือไม่ทำให้ร่างกายเปียกชื้นนานๆก็คือ ถ้าเด็กเปียกชื้นนานๆร่างกายก็ เป็นไข้ไม่สบายไม่สามารถที่มาโรงเรียนได้ใช่ไหมคะเรามาดูย้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะดูการแต่งกายฤดูฝนเป็นไงคะ ก็มีร่มนะคะ พกติดตัวตลอดในช่วงฤดูฝนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมให้นะคะแล้วก็เสื้อกันฝนนะคะ ต่อไปฤดูหนาวนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าฤดูหนาวเป็นไงคะ อากาศจะหนาวเย็นกว่าปกติใช่ไหมคะเด็กๆก็สามารถนะคะสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวได้เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ถ้าอากาศหนาวเย็นมากนะคะก็ให้เด็กๆใส่เสื้อกันหนาวทับอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ แล้วก็ใส่ เสื้อกันหนาวทับครั้งหนึ่งถ้าหนาวเย็นมากให้ความอบอุ่นมากขึ้นก็ มีผ้าพันคอ มีหมวกมีถุงมือนะคะเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะเรามาดูรูปภาพนะคะฤดูหนาวมันจริงหรือไม่ เห็นไหมคะ เด็กๆเมื่อเจอฤดูหนาวควรเป็นไงคะ สวมหมวกมีหมวกกันหนาวหมวกไหมพรมด้วยค่ะเห็นไหมมีถุงมือ มีเสื้อกันหนาว มีถุงเท้าที่ให้ความอุ่นแก่ร่างกายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ ได้ให้ความรู้กับเด็กๆในเรื่องการแต่งกายในฤดูต่างๆที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยมี ใบงานให้เด็กๆนะคะฝึกทำนะคะ มีใบงานนะคะให้เด็กๆฝึกทำ คำสั่งให้นักเรียนเขียนอธิบายเหตุผลว่าการแต่งกายในภาพเหมาะสมจะสวมใส่ในฤดูใด เพราะเหตุใด ดูคำสั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ คำสั่งให้นักเรียนเขียนอธิบายเหตุผลว่าการแต่งกายในภาพเหมาะสมจะสวมใส่ในฤดูใดเพราะเหตุใด รูปที่หนึ่งดูค่ะดูรูปที่หนึ่งดูเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะดูเด็กผู้หญิงคนนี้สิเขาใส่เสื้อผ้ายังไงเอ่ย ดูสิคะ ใส่เสื้อผ้าไงคะดูสิสังเกต มีแขนสั้นกางเกงขาสั้นเหมาะสมฤดูไหนเอ่ยเด็กๆก็คิดแล้วก็นำใส่เห็นไหมเพราะเหมาะสมใส่ฤดูใดเด็กก็นำคำมาเติมนะคะเพราะเหตุใด ถึงใส่ชุดแบบนี้นะคะเด็กก็เขียนเอานำคำข้อความที่ครูได้พูดไปแล้วนะคะเอามาเขียนใส่ในเส้นนี้นะคะอ่ารูปที่สองดูเด็กผู้หญิงสองคนสิคะเด็กผู้หญิงสองคนนี้เป็นไงเอ่ยสังเกตนะคะเด็กผู้หญิงสองคนนี้เป็นยังไงคะ โอ้ดูสิ มีสวมหมวกด้วย ใส่เสื้อกันหนาวด้วยกางเกงขายาวด้วยเห็นไหมคะไม่รู้เหมาะสมฤดูใดก็ให้เด็กๆนะคะนำคำมาเติมเหมาะสมฤดูใดเพราะเหตุใดให้เด็กมาเขียนนะคะต่อไปคำถามข้อสุดท้ายนะคะ มีเด็กผู้หญิงถือร่มด้วยสีชมพูเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูถือร่มสีชมพูน่ารักมากเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกางร่มยิ้มเลย มันจะเหมาะสมกับฤดูใด ก็ให้เด็กดูนะคะว่าเหมาะสมฤดูใดนะคะให้เด็กเขียนนะคะเพราะเหตุใดนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูนะคะมีใบงานให้เด็กนะคะ การแต่งกาย ให้เหมาะสมกับฤดูต่างๆนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้ใบงานครูให้ทำสามข้อนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอฝากนะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน